ช็อกวงการบันเทิง นาธาน โอมาน อดีตนักร้องชื่อดังเสียชีวิตแล้ว ในวัย สี่สิบห้า ปี นาธาน โอมาน วัย สี่สิบห้า ปี อดีตนักร้องชื่อดังของค่าย อาร์ เอส เสียชีวิตแล้ววันนี้เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบห้า นาที ที่โรงพยาบาลสมุทรสาครด้วยภาวะติดเชื้อในกระแสเลือด หลังเข้ารับการรักษาต่อเนื่องจากอาการป่วยด้วยโรคโลหิตจางทั้งนี้จะมีการเคลื่อนร่างของนาธาน โอมานไปทำพิธีตามหลักศาสนาอิสลามที่มัสยิดในเขตทุ่งครุ โดยดอกเตอร์ไพบูลย์ บุตรเลียบผู้ใกล้ชิดและเป็นหัวหน้าของนาธานออกมาโพสต์แจ้งการเสียชีวิตของนักร้องดังกล่าวว่า ตลอดระยะเวลา เจ็ด ปีที่ผมอบรมและกล่อมเกลาคนคนหนึ่งไม่ให้ทำร้ายใครได้อีกในสังคม แม้ผมต้องสูญเสียทรัพยากรไปมากกว่า สาม ปีที่แล้ว ผมได้เห็นคนคนหนึ่งซึ่งปรับเปลี่ยนตัวเองเป็นคนดี และเขาบอกกับผมว่าเจ้านายครับต่อไปนี้นาธานจะเป็นคนดี และขออยู่กับพี่จนตายได้ไหม ไม่คิดว่าคำพูดคำนี้จะเป็นจริง วันนี้ผมผมขอให้คนไทยทั้งประเทศอโหสิกรรมให้กับนาธาน โอมาน ที่ทุกคนไม่เคยเชื่อว่าจะเป็นคนดีได้ แต่วันนี้เป็นคนดีแล้ว และเขาก็จากไปแล้วในวันนี้ หลับให้สบายนะไอ้น้องรัก ดอกเตอร์เอ็มสำหรับนาธาน โอมานเป็นนักร้องนักแสดงนักเขียนชาวไทยที่มีผลงานอัลบั้มเพลงกับค่าย อาร์ เอส สองชุดก็คือ นาธาน และสิ่งที่เรียกว่าหัวใจ ต่อมาเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ศาลจังหวัดเลย ได้ตัดสินให้นาธานจำคุกเป็นเวลา สอง ปีในข้อหาฉ้อโกง แต่เจ้าตัวรับสารภาพจึงลดโทษให้เหลือครึ่งหนึ่งเป็นเวลาจำคุก หนึ่ง ปี พร้อมทั้งให้ชดเชยเงินน้ำมดทั้งหมด ต่อมาได้รับการพระราชทานอภัยโทษเนื่องในวโรกาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษาเจ็ดรอบเมื่อวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นาธานเคยอ้างตัวเองเป็นลูกครึ่งไทยเนปาล โดยออกจากเนปาลมาใช้ชีวิตในประเทศไทยตั้งแต่อายุ สิบห้า ปี และมีความสามารถพูดได้ถึง ห้า ภาษาคือภาษาไทย เนปาล อาหรับ ฝรั่งเศส และรัสเซีย และเคยให้สัมภาษณ์ว่าได้แสดงภาพยนตร์ฮอลลีวูด The Prince of the Red Shoe ของบริษัท Big Blue ในค่าย twentieth Century Fox โดยแสดงร่วมกับดาราดังอย่างบรูซ วิลลิส และคริสติน่า ริซซี่ ก่อนจะออกมายอมรับว่าโกหก ทางช่องของเราก็ต้องแสดงความเสียใจกับการจากไปของคุณนาธาน โอมานด้วยนะคะ และก็แสดงความเสียใจกับคนในครอบครัวของคุณนาธาน และก็คนที่ดูแลคุณนาธานตลอดมานะคะ